สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ คืออ่าช่องจ๊ะจ๋าเนาะก็มีแนวทางตัวเลขนะคะ จะอ่าเอานำมาฝากเพื่อนๆเช่นเดิมอ่าก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ๋าในการหาข้อมูลในทุกๆคลิปด้วยนะคะ วันนี้นะคะจ๋ามีแนวทางเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ ซึ่งหลายท่านนะคะอ่าจะเข้ามาถามนะคะ สอบถามนะคะ หรือว่าเข้ามาคอมเมนต์นะคะในในในตัวตัวเลขนะคะ ก็คือว่า ตอนนี้นะคะเลขออกมาเนี่ยสร้างกระแสกันหรือเปล่านะคะ อันนี้เนาะก็ต้องลองดูนะคะ เพราะว่าเลขที่มาสร้างกระแสปั่นกระแสอ่ะมันก็มีมาเยอะนะคะ แต่ส่วนมากนะคะที่บอกว่าสร้างกระแสปั่นกระแสอ่ะมันจะส่วนมากนะคะ จะเป็นเลขที่ จะมาให้โชคนะคะ ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเลขอ่ะที่มามาปั่นกระแสอ่ะมันมันน่าจะเป็นตัวเนี้ยแล้วมันมาจากไหนนะคะ หรือว่า เป็นเลขที่เพื่อนๆอ่ะชอบกันหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ มันจะดังเกินเหตุขนาดไหนนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเลขดังมาเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เลขของ พระอาจารย์เดือนชัยนะคะ หรือว่าครูบารวยนะคะหรือว่าจะเป็นเลขที่เคยว่าเจ้าไหนที่ให้มาแม่นๆอ่ะช่วงนี้มันจะดังมากแล้วก็ น่าจะเตรียมตัวอั้นนะคะ ช่วงนี้นะคะลอตเตอรี่นะคะ ถ้าหากว่า มีวางจำหน่ายก็ลองไปเลือกซื้อเลือกหามาไว้ลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเลขปั่นกระแสณตอนนี้นะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะบรรยากาศเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ก็คือว่าตรงนี้นะคะมันจะสะท้อนแสงแล้วนะคะ เพราะว่าบรรยากาศที่บ้านนอกเนาะมันก็ธรรมดานะคะอ่ะมาดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะเลขปั่นกระแสที่มาแรงมากนะคะ ในตอนนี้นะคะ จ๋าจะ มาบอกนะคะว่าตอนนี้ปั่นกระแสก็จะมีนะคะ เลขชุดนี้นะคะ ศูนย์หกเนาะเพราะว่าอ่าถามว่าทำไมนะคะเลขศูนย์หกนะคะถึงมาปั่นกระแสเพราะว่างวดก่อนนะคะมันมีอยู่หนึ่งเจ้านะคะที่ให้มาแบบตรงๆเลยแต่ว่านะคะหลังจากที่ว่าเจ้าเนี้ยให้มาตรงๆแล้วนะคะ หกสี่เนาะหกสี่ล่างงวดนี้นะคะเขาให้เน้นเลยนะคะเน้นศูนย์หกเนาะแล้วอ่า หลายๆเจ้านะคะที่บอกเอ่อที่ให้มาชุดเดียวอะที่ให้มาชุดเดียวแล้วเข้าเป็นสองตัวล่างอะ วันเอ่องวดนี้นะคะเขาก็ให้มาเป็นชุดเดียวกันนะคะแต่ว่ามันยังจะมีตัวกันนั่นก็คือศูนย์หกนะคะกับศูนย์แปดนะคะสองชุดเนาะก็เลยกันไว้นะคะอันนี้มันจะเป็นชุดตัวกันด้วยก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆนะคะเผื่อว่าเพื่อนๆจะ ลุ้นโชคเนาะจะมีโชคกันนะคะ อ่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันเนี้ยอ่า เราอะ มีตัวไหนอีกนะคะที่จะมาปั่นกระแสนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ สำหรับอ่าเจ้านี้นะคะงวดก่อนนะคะได้อ่าแปดแปดสองนะคะไปสิบใบนะคะหกสี่ หกสี่ล่างไปสิบใบนะคะอ่า วันนี้นะคะเอามาดูกันนะคะว่าอ่าเจ้านี้นะคะ ได้ตัวไหนมานะคะสำหรับเจ้านี้นะคะบอกไว้นะคะตรงนี้เลยเพื่อนๆเห็นเนาะอ่านะคะได้แปดแปดสองเนาะเป็นสามตัวหน้านะคะได้มาอ่าทั้งหมดสิบใบแล้วก็หกสี่ล่างเนาะหกสี่ล่างสิบใบงวดนี้ได้มาแล้วนะคะสำหรับงวดนี้ได้มานะคะลอตเตอรี่ได้มานะคะหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะ อ่ะได้มานะคะหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะแล้วก็หกศูนย์นะคะ อ่ะชุดนี้นะคะได้มาหนึ่งห้าห้าหนึ่งแล้วก็หกศูนย์อันเนี้ยงวดที่แล้วนะคะเขาได้มาหกสี่นะคะสิบใบอ่าอันนี้เป็นเลขล่างนะคะแล้วก็ยังไปได้กับเจ้าอีกเนาะแล้วก็จะได้ชุดสามตัวหน้าอีกนะคะสิบใบอันเนี้ยเราก็ต้องต้องติดตามนะคะต้องตามลุ้นดูว่าอ่างวดเนี้ยมันจะมาอีกไหมนะคะ แต่นะคะ คือยังมีนะคะตัวเลขที่เขาบอกเอาไว้เนาะว่า อ่ามันมันจะเป็นเลขปั่นกระแสหรือเปล่านะคะแล้วอ่าเลขที่เขาบอกว่ามาปั่นกระแสอ่ะ มันจะมีชุดไหนนะคะที่เอามาปั่นกระแสให้เราดูบ้างนะคะซึ่งอ่าที่บอกนะคะว่าเขาให้มาหกศูนย์ศูนย์หกเนาะซึ่งนี่นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเลขอ่าที่เขาให้มานะคะในงวดนี้เนาะอ่า งวดที่แล้วนะคะงวดวันที่สิบหกเดือนหกเน้นล่างนะคะเน้นหกสามกับหกสี่ใช่ไหมแล้วมันเข้าล่างนะคะหกสี่งวดนี้ให้มาอีกนะคะ เน้นล่างเหมือนกันนะคะให้มาแค่หางเดียวจะไม่มีสองหางเหมือนงวดที่แล้วแต่งวดที่แล้วอ่ะมันเข้าเนาะเข้าสองตัวล่างวันนี้ให้มาอีกนะคะให้มาหกศูนย์ซึ่งมันก็เป็นเลขที่ เอ่อที่เข้าไปนะคะที่แบบเออเจ้าเนี้ยเจ้าเนี้ยนะคะให้มานะคะเป็นเป็นชุดนี้นะคะก็เลย เอามาลองให้เพื่อนๆนะคะให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ติดไว้ดูก่อนนะคะเผื่อว่า เพื่อนๆน่ะจะมีโชคร่วมกันเนาะเพราะว่าอ่าอย่างเจ้านี้นะคะก็ไปเหมามาเหมือนกันนะคะหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะหนึ่งห้าห้าหนึ่งเนาะ เพราะว่าหนึ่งห้าห้าหนึ่งนี่มันก็มาจากเลขทะเบียนรถของหลวงปู่ เดือนชัยนะคะหลวงปู่เดือนชัยเนาะอันนี้นะคะจะเป็นทะเบียนรถนะคะหนึ่งห้าห้าหนึ่งส่วนศูนย์หกหกศูนย์น่ะ จะเป็นเลขที่มาจากเจ้าที่ดังๆที่เขาเคยให้มาหางเดียวชุดเดียวแล้วมันเข้านะคะมันมันจะเข้าเป็นชุดล่างนะคะ อ่ะมาดูกันอีกนะคะซึ่งที่จ๋านำมาฝากในวันนี้นะคะมันมันมันจะถามถามถามกันว่า มาปั่นกระแสกันหรือเปล่านะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าปั่นกระแสนะคะเออมันก็มีหลายเจ้าเนาะที่ว่ามาปั่นกระแสนะคะแต่ว่าวันเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอันนี้นะคะเขาบอกไว้เนาะว่าแหลกกันไปข้างนะกองฉลากนะคะมาดูนะคะว่าแหลกกันไปข้างอ่ะ คือให้มาเลขไหนที่จะแหลกกันไปข้าง อ่ะ ชุดที่แหลกกันไปข้างชุดสามตัวนะคะชุดสามตัวบนเนาะให้มานะคะ สามแปดเก้านะคะอันนี้เอ่อให้มาเนาะไม่ไม่แน่ใจนะคะว่าจะปั่นกระแสหรือเปล่านะคะแต่เจ้าเนี้ยให้มาเนาะอ่าสามแปดเก้าล่างห้าแปดนะคะล่างห้าแปดนะคะอ่าเพื่อนๆก็อ่าลองลองติดไว้ดูนะคะเผื่อจะมีโชคร่วมกันใช่ไหมอ่าแล้วนะคะเขาบอกไว้นะคะว่าดังเกินเหตุสร้างกระแสเจ้ามือกองฉลากนะคะ ถ้าถามว่าดังเกินเหตุสร้างกระแส นะคะอ่าเจ้ามือกองฉลากอ่ะ จะมีตัวไหนมานะคะที่จับมาว่ามันจะเป็นเลข สร้างกระแสใช่ไหมอ่าอย่างที่จะให้เพื่อนๆดูไปตอนต้นใช่ไหมว่าอ่าเลขที่มาสร้างกระแสนะคะ จะเป็นเลขนี้ เขาบอกนะคะว่าดังเกินเหตุนะคะข้างกระแสสร้างกระแสนะคะขออภัยเนาะอ่าดังเกินเหตุสร้างกระแสนะคะอ่าเจ้ามือกองฉลากนะคะมันก็จะมีตัวเลขมาใช่ไหมอ่าหกหนึ่งห้านะคะห้าหนึ่งหก หกหนึ่งห้า ห้าหนึ่งหก นะคะไม่มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะอันนี้ไม่มานะคะมันไม่ใช่ว่ามานะคะบอกว่าไม่มาล้านเปอร์เซ็นต์ถามว่าอ่าคุณคุณนั่งยันนอนยันนะคะหรือจะเอาอะไรยันเราไม่รู้นะคะแต่ถ้าหากว่า เขาอ่ะจะหยิบยกขึ้นมาเพื่อสร้างกระแสว่า ชุดเนี้ยนะคะมันดังมันอั้นหรืออะไรประมาณเนี้ยคือว่า มันมันเป็นหลักเกณฑ์ของเจ้าเองนะคะในการสร้างกระแสใช่ไหมอ่าจ๋าก็เลย เอ่อเอามาฝากเพื่อนๆก่อนนะคะเอามาให้เพื่อนๆดูว่าตอนเนี้ยนะคะเขาจะสร้างกระแสใช่ไหม สร้างสร้างกระแสแบบว่าให้แบบเป็นเลขที่ ดังเป็นเลขที่มาแรงมากนะคะในช่วงนี้ก็ให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่อะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าจะอั้นหรือไม่อั้นหรือเปล่านะคะอันนี้ก็ต้องรอลุ้นในวันที่ สิ้นเดือนนะคะก่อนวันที่หนึ่งนะคะหนึ่งวันนะคะ อ่ะ แต่ว่านะคะเดือนนี้เนาะมีสามสิบวันนะคะก็น่าจะวันที่สามสิบเนาะก็คอยดูกันนะคะว่าเลขทั้งหมดอะที่เขาสร้างกระแสที่ที่หลายท่านบอกสร้างกระแสขึ้นมาหรือว่าเพื่อที่จะเอามาวางไว้ว่าเป็นเลขอั้นน่ะมันจะเป็นจริงหรือเปล่าว่าเขาจะอั้นนะคะหรือว่าแค่สร้างกระแสมาให้มันดังเฉยๆนะคะ แล้วอีกหนึ่งเลขนะคะตอนนี้ที่เลขดังนะคะแรงสุดเลยตอนนี้เลยนะคะก็ มีชุดนี้นะคะเจ็ดสองแปดนะคะสองตัวนะคะสองแปด เจ็ดสองแปด สองแปดนะคะแต่นะคะแต่ที่ให้นะคะให้ศูนย์ห้าหนึ่งนะคะหนึ่งห้านะคะอ่าศูนย์ห้าหนึ่งนะคะห้าหนึ่งกับห้าสองนะคะคือให้มาแค่อ่าสามชุดนะคะก็จะเป็นอ่าเลขสองตัวสองชุดแล้วก็สามตัวหนึ่งชุดนะแต่ว่าเลขดังอ่ะแบบว่าแรงสุดๆเลยนะคะจะมีแค่สองชุดนั่นก็คือสามตัวและสองตัวก็คือเป็นเลขตัดนะคะอันนี้เนาะก็เลยอ่าวันนี้นำมาฝากเพื่อนๆนะคะเผื่อเพื่อนๆจะเก็บไว้เอาไว้ลุ้นโชคกันนะคะอ่าสำหรับวันนี้เนาะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะวันนี้นะคะจ๋านำตัวเลขทั้งหมดนะคะจะเป็นเลขกระแสทั้งหมดเลยนะคะเอามาฝากเพื่อนๆแล้วก็ได้อ่าอธิบายไว้หมดแล้วเนาะว่ามันเอ่อเป็นเลขมาจากไหนหรืออะไรยังไงนะคะจะเจ้ามือนะคะจะปั่นกระแสตอนนี้หรือเปล่าหรือกองฉลากปัดกระแสนะคะอ่ะสุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีร่ำรวยเงินทองถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะคะเฮงๆรวยๆนะคะต้อนรับวันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นเดือนวันสงกรานต์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ